ตรงเนี้ยคือพันธุ์โออิชิเบรินะคะ เราจะเล่าให้ฟังโออิชิเบริเนี่ย ก่อนที่เราจะคลุมผ้าผ้าตรงเนี้ย เราต้องเอาไปส่องกล้อง เพื่อที่จะดูตาดอกชุดที่สอง อันนี้ดอกชุดแรก อันนี้ชุดที่สองนั่นชุดที่สอง เพื่อที่ดูตาดอกชุดที่สอง เราก็ต้องถอนจากที่เราปลูกเนี่ย ถอนไปสามต้น เราก็เลือก ต้นที่ว่าเออแบบดีที่สุดอ่ะ ก็ถอนไป เขาก็ไปส่องกล้องที่ พวกทำงานเกี่ยวกับ ทางด้านการเกษตรนะคะของอำเภออ่ะ เขาก็ไปส่องกล้อง เขาก็บอกว่า พันธุ์เนี่ยตาดอกชุดที่สองไม่ออกเลยว่างั้น คือทั้งๆที่ดอกของเขาเนี่ย ดอกชุดแรกนี่ก็คือแบบ ดอกนี่แบบบานแล้วอะ คราวนี้ก็ป้าก็กังวล เอ้ยเป็นเป็นไปได้ยังไง คือมีพันธุ์นี้พันธุ์เดียวอะ พันธุ์ยาโยอิชิเมะ พันธุ์โทเจียวโตเมะ ตาดอกชุดที่สองก็ออกแล้ว คราวเนี้ยป้าก็แบบกังวล เอ้ยทำไมมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาก็แบบ เออทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือเขาก็งงไง เออเขาเนี้ย แต่เราอะเชื่อว่ายังไง ถ้าดอกชุดแรกออก ชุดที่สองมันต้องออก ธรรมชาติเขาให้มาอย่างนั้น มันจะไปขาดช่วงขาดตอนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ เพราะพันธุ์นี้มันไม่ใช่พันธุ์ที่จะต้องแบบ ขาดช่วงขาดตอนอะไรนานขนาดนั้นคราวเนี้ย คราวนี้ก็ ก็ บางอย่างเนี่ย เราก็เชื่อตัวเองนะ เชื่อประสบการณ์ อย่าไปเชื่อข้อมูลอะไรที่มันแบบ ที่คนอื่นเขาเป็นคนตรวจให้เราอะ ใช้กล้องส่อง บางทีไม่รู้ใครเป็นคนตรวจให้เรา อาจจะเป็นเด็กใหม่หรือคนที่มือไม่ถึงก็ได้ ใช่ไหม ตรวจคนละสายพันธุ์อาจจะคนละคนก็ได้อะไรเงี้ย ให้ให้เราแบบบางครั้งเราต้องมีความเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นว่า เออแบบ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ย เนี่ย พอพอเวลาผ่านไปเนี่ย เราก็ไปคุมพันธุ์ยาโยอิชิเมะ คุมผ้ายาง ผ้ายางเนี่ยนะ พันธุ์ยาโยอิชิเมะ พันธุ์อื่น แล้วก็ค่อยวกกลับมาคุมพันธุ์โออิชิเบริ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย มันก็ออกดอกปกติแหละ เห็นไหม เนี่ย ชุดแรก ชุดที่สองมันก็ออกมาแล้ว มันก็ออกมาโดยธรรมชาติของมันน่ะ ตามลำดับของมันน่ะ เออ บางครั้งเราแบบ ไปฟังข้อมูล ดูข้อมูลที่เขาเอาไปส่องกล้องให้เราเนี่ย มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดก็ได้ นะ ก็บางอย่างเราเชื่อมั่นในตัวเราด้วย เชื่อในสัญชาตญาณของเราด้วย เราอย่าแบบ เออ แบบ ใจเสียอะไรขนาดนั้นน่ะนะ เอามันเป็นข้อมูลประกอบ มันไม่ใช่ทุกอย่างของ มันไม่ใช่ทุกอย่าง เออ มันไม่ใช่ เครื่องตรวจวัด อะไรนะ ตรวจท้องอะไรเงี้ย ก็ตรวจว่าท้องก็คือท้องอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไง มันก็เป็นข้อมูลประกอบนะ นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างในเงี้ยก็ดึงมันออกมา เขาจะได้โดนแดด เขาจะได้อร่อยไง รสชาติมันจะได้ดีไง ถ้ามันไม่โดนแดดมันไม่อร่อยนะ สีก็ไม่สวยด้วย อย่างเงี้ย เราให้คนมาทำความสะอาดให้เนี่ย แค่จะสอนให้คนแบบ คนงานอะ ดึงลูกสตรอเบอรี่ออกมาข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สอนให้เขาทำได้โดยอัตโนมัติเนี่ย คือสอนคนเป็นอะไรที่สอนยากมาก แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เราสอนด้วย บางคนไม่ต้องพูดมากก็ทำ บางคนพูดแล้วพูดอีกก็ไม่ทำ พยายามดึงมันออกมาให้มันโดนแดดเยอะๆนะ เขาจะได้อร่อย อะไรที่มันแบบ มันอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ย มันไม่อร่อยไง เราก็ต้องดึงเขาออกมานะ นะ นี่ อ่ะก็เอามาเล่าสู่กันฟัง น่ากินไหมเนี่ยจะเก็บพรุ่งนี้นะคะ โอชิเบริ คือสุดท้ายอ่ะ โอชิเบริก็ได้เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ พันธุ์ยาโยฮิเมะที่บอกว่าตาดอกออกเร็ว เขาก็ยังเพิ่งได้เก็บไปรอบเดียวเอง นะ บางครั้งเราก็เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เราทำ เชื่อในสัญชาตญาณของเรา แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราอะ เชื่อมั่นในประสบการณ์อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราทำงาน ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เก็บภาพมาฝากนะคะ